โอเค ก็เผื่อทุกคนงงนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Discord นิดนึงแล้วกันนะครับ จะไม่ขอเอ่ยละกันนะว่าเป็น Discord ไหนนะ เพราะว่าให้ได้ผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเนี่ยจะมาทำการทั้งหมดก็คือจะมา test นะครับ เพราะว่าจะมีโพสต์หนึ่งนะครับที่บอกว่า เฮ้ย ขอหาคน test เข้านิดหน่อย มีการ test ก่อนเข้ากลุ่มนะ ผมก็อยากรู้ว่าฝีมือแบบผมนะที่มี deck ที่ไม่ได้ meta อะไรเลยนะ มีแค่โนวาใน main แล้วก็เซนไคเจอร์ใน format V Standard เนาะ ก็อยากรู้ว่าตรงผมเนี่ย test แล้วเขาจะแบบมีความคิดเห็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนผมนะครับ ก็ที่เป็นรูปงูก็คือไวเปอร์นะ ไอไวเปอร์เนี่ยกำลังเล่นอยู่นะครับ ก็ ไม่รู้นะครับว่าผมจะ test ตอนไหนเนาะ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นโนวาเบานะ เอาไป test กับเขานะ เพราะว่าอยากได้เต็มที่แต่ว่าตอนนี้ติดเซนไคเจอร์มากนะ ก็อยากจะเอาเซนไคเจอร์ไปซิลก็อยากจะเล่นนะครับ ก็ หน้างานละกันนะว่าผมจะเล่นตัวไหนเนาะแต่ว่าส่วนตัวถ้าเอาเล่นคงจะเป็น signature อย่างซิลแล้วกันนะเออเดี๋ยวผมเอาเป็นซิลแล้วกันนะครับไปเล่นกับฝั่งนู้นเนาะก็ไม่รู้ว่าเขารีบ deck อะไรมาแก้ทางหรือเปล่านะผมไม่ได้บอกเล่น deck deck อะไรนะแต่ว่าดูดูทรงนี้ที่ถามไปในกลุ่มตอนแรกนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะ test format อะไรเพราะว่าเขาอ่านไม่ตอบ <laughs> เนาะแต่ว่าคิดว่าดูอย่างนี้คือจะเป็นเออเฮ้ยน่าจะเป็น format V แหละเออคงไม่ใช่พรีเมียมมาหรอกเนาะผมน่าจะเป็นพวกฟ้าพรีเมียมเดียวนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนนั้นนะผมปิดไมค์อยู่นะครับผมปิดหูฟังเนี่ยมันไม่ได้ยินอยู่แล้วนะเดี๋ยวเขาผมเล่นรอบเป็นนิดนึงนะครับก็เดี๋ยว เราเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูคลิปตอนที่ผมเล่นแล้วกันนะครับก็ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กับช่องเราก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็ กดไลค์หน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมเล่นจะชนะหรือแพ้นะ เองก็เลย มีทั้งสอง format ก็เลยถามเฉยว่าอยาก test format ไหน
อ๋อ เอาเป็นวีแล้วกันง่ายดี
ได้ ตัดยังไงดีครับ
เครื่องกรองตลอดเกมครับ
ได้ครับ
ทำได้กี่ใบดีครับ
เช่นกันครับขึ้นกล่องเลย เออมีใบเริ่มก่อนหลังให้นะครับ
ได้ครับ
ชึบ โอ้เริ่มก่อนครับตั้งนอนดิ
เอ่อแนวนอนแล้วกันนะครับ
นอนนอนเป็นแกนิออสครับโอเวอร์ลอดอยู่ฝั่งซ้ายมือหกผมได้เริ่มก่อน มาอยู่โอเวอร์ลอด
โอเค
ชึบมือนี้อันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนสองใบ
ไม่เปลี่ยนครับ คุณเริ่มก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่สักครู่ เป็นจั่วครับ ไลท์ครับตัวเริ่มจนหนึ่งครับเริ่มหลังเออไม่ลงครับท็อปห้าครับ เอาเป็น ปัดแบ็คขึ้นมือครับ เกียร์เกียร์ เอาขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเป็น ทิ้งเป็นคลิกครับแล้วผ่านเลย
ก็ turn draw ride ครับ โคโนทรูท draw การ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็ผมเริ่มที่หลังควิกชิลขึ้นมือครับ โคโนทรูทโจมตี vanguard ครับ
เชิญเลยครับไม่ป้องกัน
trigger check ครับ heal trigger ครับพลัง vanguard
หนึ่ง dam ครับเป็นเกรดสาม
จบ turn
เชิญจั่วครับ ride ซิลเกรดสองครับอันนี้หนึ่งหมื่น van ครับไม่กด skill อะไร
ไม่กลับนะครับ
ได้ครับเป็นทวิตออเดอร์ครับ
trigger check ครับไม่มีครับ
ครับผ่านเธอเลย
เข้า turn stand and draw เข้าช่วง ride phase ครับ draw ก็มีหนึ่งใบด้วยความสามารถ ride เป็นสโมกเกียร์ดากอนนะครับ
ครับผม
battle หมื่นห้าโจมตีใส่ vanguard ครับ
อ่าเข้าเลยครับไม่ป้องกัน
ได้เช็คครับไม่มีครับ
อ่าหนึ่ง damage ครับ damage check ครับ เป็นเกรดหนึ่งครับไม่มีอะไร
จบ turn ครับ
เทิร์นจั่วครับ อืม ride เป็นบัตรแบ็คครับ ขออนุญาตเล่นเป็นฟอร์ดวัน ให้ช่อง แวนการ์ด เป็นที่ damage สองตัว skill van ครับจ่ายหนึ่ง ซี บี ครับแถวหน้า buff หนึ่งหมื่น Battle ครับ แวนวิ่งครับสามหมื่นสาม Vanguard
ไม่ป้องกันครับ
Twin Drive ครับใบแรกไม่มีครับใบที่สองครับฮิวครับอันนี้ฮิวได้ครับมีสองฝั่งนั้นมีหนึ่ง ฮิวหนึ่งครับพลังให้แพลตินัมข้างกองการ์ดครับ
หน้าเม trigger check ครับ ไม่มี trigger ครับ
จบไปครับ top เจ็ดครับอันนี้หยิบเกรดสามขึ้นมือได้ หยิบเป็นเกตไดยูชะขึ้นมือครับแต่ว่าไอ้ฝั่งไม่ใช่เกรดสามผมจะยังจำไม่ได้ ขึ้นมือครับ แพลตินัมคนนี้ตีก่อนครับคนนี้ไม่ได้ trigger แต่บวก skill ครับมี van มีพลังเกินสามหมื่นครับถึง soul blast ครับตัวเองบวกหมื่นบวกคี van ตีที่อันนี้ตีที่สามหมื่นสองคีครับตี vanguard อีกข้างสี่หมื่นสองคี
เอ่อป้องกันแล้วก็ เอ่ออีกใบครับป้องกันเป็นสามหมื่นห้าครับ
โอเคครับคนนี้สี่หมื่นสองคีครับหนึ่ง soul blast เหมือนกัน van พลังเกินสามหมื่นครับ เป็นสี่หมื่นสองคริ
ให้ไล่ควิกชิลครับเป็นสามหมื่น จากนั้นสี่หมื่น แล้วก็ ให้อีกใบครับเป็นสี่หมื่นห้า
มือเท่าไหร่ครับตอนนี้
มือมีห้าใบครับ
ครับผ่านเลย
เข้า turn stand and draw ครับ ride ครับคุณเจ็ดดากอน force one ให้ vanguard ครับ call สโมกเกียร์ดากอนแล้วก็สโมกเกียร์ดากอน ซูพิเรียไลท์ครับทิ้งมือหนึ่งใบ วันนี้ครับ สโมกเกียร์ดากอนโจมตีใส่ vanguard ครับหนึ่งหมื่นห้าพันเมื่อโจมตีใส่ van บวกห้าพันเป็นหมื่นห้า
อ่า
โซหนึ่งครับ draw การ์ดใบหนึ่งเรื่องความสามารถเท่ากับเป็นเกรดสี่
ผมเลือกอินเซปไปหนึ่งข้างครับเป็นหมื่นแปด
โอเค ให้ vanguard โจมตีครับเมื่อโจมตีเก็บการ์ดหนึ่งใบกลับกองครับเก็บวันนี้ครับ call เกรด ที่ส่งสมบัติหนึ่งเกรดของเราช่อง rear guard และตัวที่ถูก call ลงมานั้นได้รับพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นครับ call คอนโนเจ็ดครับ พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นสลับกอง โจมตีใส่ vanguard ครับ
เชิญเลยครับไม่กัด
twin drive first check critical trigger ครับ อ่า คีพลังให้โคโนเจ็ตครับ second check ครับไม่มีครับคีเดียวครับ
แดมเดียวครับ ไม่มีครับสกิลหนึ่ง
หนึ่งหมื่นห้าพันครับโจมตี soul blast หนึ่ง draw การ์ดหนึ่งใบครับ
หนึ่งหมื่นครับ
โคโนเจ็ต ได้เป็น trigger หนึ่ง เป็นยี่สิบสามแล้วก็บวกหมื่นจากคนนี้เป็นสามสิบสาม แล้วก็ counter blast หนึ่งครับ สามสิบแปดครับไม่เอา sentinel สองคี
หนึ่งแดมครับสองแดมเลยไม่มีครับ ไม่มีครับ
จบ turn ครับซึ่งจบ turn retire superior ride ครับ force one ให้เอ่อ vanguard ไปเลยครับ
นี่ครับ เทิร์นจั่ว คอครับตอนนี้มือเท่าไหร่นะครับสอบถามหน่อย
มีหกใบครับ damage
มือหก damage สองคอคอคอ คอร์ดบาร์หนึ่งครับฐานะบัฟหมื่น ไม่ท่านครับคนนี้สองหมื่นแวนครับ
ป้องกันได้หนึ่งหมื่นครับสองหมื่นสาม
แวนวิ่งครับสามหมื่นสามสี่หมื่นหนึ่งห้าหมื่นหนึ่งครับตีแวน
ไม่ป้องกันครับเข้ามาเลย
สองไดครับฮิวครับฮิวหนึ่งครับพลังให้ปีน้ำเอกหมด ลงสองมือเลยจะจำง่าย ไม่ต่อไปครับดอครับโจนหนึ่งครับพลังให้ปีน้ำเอกเหมือนกัน ขอแดมเดียวครับ
หน้าเมติเกอร์เช็คครับ ไม่มีครับ
จบแบทครับท็อปเจ็ดครับ เกียร์สามหนึ่งไม้ขึ้นมือครับ เออว่ะเล่นผิดนะเนี่ยไม่เป็นไร ไม่แย่ไม่แย่ ทิ้งมือสองใบครับ เกตไดกับซิลที่หาขึ้นมาครับ แล้วใหม่จากมือครับเป็นซิลเกตสาม ฟอร์วันให้เรียกอะ ไว้หมกหมื่นครับ แล้วก็สกิลซิลเมื่อลงครับทุกกองคอ คอเป็นซิลครับ เอ่อตัวซิลเมื่อลงครับ จิ้มแหวครับลงจากมือหักอีกสองหักอีกห้าเอ่อห้าพันตามฟอร์สมีสองใบบวกหักไปหมื่นหนึ่งครับแวนยืนสามพัน แล้วก็ซิลคนนี้ครับไม่ได้ปลดสกิลปลดสกิลไม่ได้เพราะว่ามันต้องลงจากมือโอเค คนนี้วิ่งก่อนครับสามหมื่นหนึ่งครับตีใส่สามพันขอสามหมื่นห้า
ตี van ไม่ป้องกันครับ damage check
แล้วก็แวนบวกสองหมื่น
ไม่มี trigger ครับ
แพตตินัม มือเท่าไหร่เอามือมือตอนนี้ห้าใบเนาะ
ห้าใบครับ
แพตตินัมตีเปิดก่อนครับ เมื่อตีครับหนึ่งโซ เออไม่นี่ครับโซเกสาม บวกอีกหมื่นหนึ่งครับ เป็นห้าหมื่นห้าหมื่นแปดสองคีย์ครับตีเป็นกะ ตีใส่สามพัน ขอหกหมื่น
Perfect Guard ครับทิ้งกระบวนมือหนึ่งใบครับ ทิ้ง
โอเค ไหนมือเหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้
สามใบครับ
มือสามใบ คิดสักครู่นะครับ มือสามใบสามใบแวนบวกไปสองหมื่น แวนวิ่งครับ เอ่อ จะมีออเดอร์บูทสองรอบจากสองคนนี้แวนดับไปสี่หมื่นแล้วก็แฟตแบ็คให้หมื่นหนึ่งแวนอยู่ช่องฟอร์สแวนยืนอยู่ที่สามสิบสาม เป็นไงมันจะเป็นสามสามบวกอีกสองหมื่นเป็นเจ็ดสิบสามแวนกะครับได้เดียวตีแวนเลย
ไม่ป้องกันครับ
ได้ครับไม่มีครับสิบเอ็ดเลย
damage trigger check ครับ critical trigger ครับพลัง vanguard van ยืนเป็นมือสามครับ
ครับผ่านเลย
การ์ดบนมือกี่ใบครับ
การ์ดตอนนี้มีหกใบครับ
damage สามเนาะ
ใช่ครับ
เข้า turn stand and draw ครับ ride next stage ครับจากบนมือ เอ่อ สักครู่ ตีทายครับ แล้วก็ลง ลง battle ครับ หมื่นห้า vanguard ครับ เมื่อโจมตีบายหลุมหนึ่งครับ ถ้าจะการ์ดขอขอเกรดศูนย์ครับ
Intercept ครับ
บาย โอเค จบการต่อสู้ครับ ตัวนี้เข้า soul draw การ์ดหนึ่งใบครับ สามหมื่นห้า van ครับ
สามสิบห้ารอบแรกปาเป็น พี จี ครับ ทิ้ง ทิ้งเป็นคิดสักครู่นะครับ ใช่ ทิ้งเป็นเกรดสามครับ
Twin Drive ครับ First check ไม่มีครับ Second check ไม่มีครับ จบการต่อสู้ทิ้งมือสองใบครับ ทิ้ง stand อ่า force one ให้กับข้างนี้ครับ
ครับผม
Next stage แจกพลังให้โคโนเจ็ตที่เป็น van หมื่นห้าครับ
อู้ขออนุญาตสักครู่นะครับ การล่วง ต่อเลยครับ
Counter Blast หนึ่งเอ่อ ยี่แปดสามสิบสามห้าหมื่นสาม vanguard ครับไม่เอา sentinel
ไม่กล้าครับเชิญเลย
Twin Drive ครับ First check Heal Trigger ครับพลังให้กับข้างนี้ครับ rear guard ข้างนี้ฟื้นฟูหนึ่ง damage Second check ครับ ไม่มี trigger ครับ
อ่าหนึ่งแดมครับ แดมเช็คครับ รอเร็ว
โอเค สามหมื่นสามโจมตีครับ counter blast อีกห้าพันครับสามหมื่นแปดห้า sentinel ครับ
หนึ่ง dam ครับ dam check ครับ เกตได
จบ turn ครับ
จั่วไหม จะเจอแล้วจั่วครับ โอเค สนุกหน่อย call ครับลงสนามครับ top เจ็ดหา seal หนึ่งใบขึ้นมือครับ ที่เป็นเกรดสองหรือเกรดสาม ไม่เจอ ฟอสครับ แน่นอนครับ ตอนนี้มือเท่าไหร่ครับ สอบถามหน่อย
มือสี่ใบครับ
มือสี่ใบ นี่สักครู่นะครับหักพลังไปหักพลังลงได้ดี ครับ เอาชัวร์ skill van ครับหนึ่ง ซี บี ครับ เอาเป็น seal เกรดหนึ่งเข้า soul ครับ อันนี้ไม่ได้ได้ครับ แต่ว่าผมหักอีกฝั่งหมื่นหนึ่ง
โอเคครับแวนยืนสามพัน
ขอ critical ครับ battle ครับ van วิ่งครับ สองหมื่นสาม สามหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่ง vanguard ครับ ใส่ลบสามใส่สามพัน
ไม่ป้องกันครับ
ได้ครับ seal เกรดสาม แบตแบ็คครับ
damage check ครับไม่มี trigger ครับห้า damage
มีพลังเกินสี่ห้า turn นี้ผมไม่ได้ ride counter blast หนึ่งครับ superior ฟอร์ที่เรียกอะ ลงมาครับ แถวหน้าหลบบวกหมื่นก่อน แล้วก็ van ผมกระโดดจากความสามารถจำไรครับ van จะ buff อีกหนึ่งหมื่น คนนี้ตีครับสองหมื่นห้าสามหมื่นสาม vanguard ครับ ขอสามหมื่นห้า van บวกสักห้าหมื่นไปสามหมื่น
ไม่ป้องกันครับ โอเค
ครับผม
damage trigger check ครับ แพ้แล้วครับผ่านครับ
ครับผม
เดี๋ยวทิ้งชื่อเฟซไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเข้าไปครับ ขอบคุณมากครับ
ทิ้งเฟรมไว้ในไหนครับ
ไว้ในดิสก็ได้ครับ
เอ่อได้ครับได้ เดี๋ยวผมบอกห้องทั่วไปแล้วกันครับ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับทางด้านของเออ เรียกว่า test นะครับ ก็แน่นอนครับ ก็ได้เข้ากลุ่มตามที่เขาบอกครับผมเขาก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรผมนะ ก็พุ่งตรงหน้าในคลิปนั้นนะ misplay เยอะมากสำหรับตัวผมนะ คือแบบบางช็อตควรจำแต่ก็จำผิดพลาดแต่มันถึงมันได้เล่นนะ มันก็ไม่ได้อะไรก็ชนะมาได้ก็โอเคแล้วเนาะก็ ว่าไงดี เขาไม่เขาไม่คอมเมนต์ผมอะผมไม่รู้ว่าผมควรทำยังไงดีวะเออแต่ว่านั่นแหละนะ ถ้าใครชอบแบบคอนเทนต์ที่ให้ไป เรียกว่าปลอมตัววะไม่น่าไม่น่าใช่ว่าผมก็เปิดเผยตัวเองพอสมควรเลยว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะเดี๋ยวก็ขอเวลาสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับอีกสองระยะสองสองกลุ่มละกันเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย